เอา ครับสวัสดีครับวันนี้มาแนะนำนะครับเลื่อย เลื่อยยนต์กระทิงดำรุ่น หกพัน นะครับแนะนำอันนี้เน้นๆสำหรับ มือใหม่นะครับ บอสถอยหน่อย นี่เป็นตัว เลื่อยยนต์ หกพัน นะครับ สีดำ รุ่นนี้จะมีสองสีนะครับ จะมีสีดำตรงนี้สีดำ กับรุ่นนี้สีตรงนี้สีเขียวนะครับ ข้างบนนี้จะเป็นรุ่นสีเขียว อ่า ตัวนี้สำหรับ เลื่อยยนต์กระทิงดำ หกพัน หรือหรือห้าแปดหรือของกระทิงดำเนี่ยเขาจะมีที่กั้นแรง เรียกว่าที่กั้นแรงแล้วกัน กองเป็นกองกระดาษนะครับ อ่าตรงนี้ที่กั้นแรง แต่ถ้าใครซื้อที่ร้านเดี๋ยวก็เอาออกให้เลยครับ หรือว่าใครจะให้ลองเครื่องเทสเครื่องไปให้เลยก็ได้นะครับ เราจะเทสเครื่องก่อนส่ง ก็เอานั้นออกก็ใส่เอาที่กั้นแรงออกก็ใส่กองเข้าที่เดิมแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ ตัวนี้ก็ มาดู body กันก็จะเป็นรุ่นใหม่ของรุ่นกระทิงดำหก รุ่น หกพัน นะครับ ใหม่ปีปี สองพันยี่สิบห้า นี้เลยครับก็จะเป็น ลานสตาร์ทที่เป็นรูปหัวหัววัวกระทิงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ฝาครอบกองครับที่เป็นรูปหัววัวกระทิงนะครับ รุ่นนี้จะมีที่ดูน้ำมัน ด้านข้างตรงนี้นะครับ เป็นเป็นเลื่อยยนต์รุ่นแรกนะครับที่มี ที่ดูน้ำมันด้านข้างแบบแบบนี้นะครับทรงนี้ กระทิงดำเป็นเป็นเจ้าแรกครับ ส่วนเจ้าอื่นก็ ทำตามทำทำตามกันมานะครับ เราจะมาดูว่าอันนี้มีท่อ สองรูท่อสองรูก็คือจะได้ไม่ต้องเสียงดังมากมาย กำลังดีครับ ท่อสองรูเสียงจะไม่ดังมากแล้วก็สเตอร์สเตอร์ใช้เป็นสเตอร์แหวนถ้าลูกค้ามองเห็นด้านในนี้นะครับ เห็นลองลองสเตอร์เนี่ยครับสเตอร์แหวนเบอร์สามทับแปด อ่ามันจะ ง่ายต่อการเขาเรียกอะไรราคาถูกซ่อมแซมเวลาตอนเวลาต้องซื้อเปลี่ยนนะครับ มันจะมีสองแบบก็คือสเตอร์ทั้งทั้งแบบทั้งอันนี้เลยแล้วเป็นฟันเฟืองข้างในกับ แหวน แบบนี้ ก็เปลี่ยนเฉพาะแหวนเวลามันเสียเวลามันสึกหรอถ้าเป็นสเตอร์ทั้ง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 เขาเรียกอะไรชามคลัตช์ แบบนี้มันก็จะต้องเปลี่ยนทั้งชามเลยเปลี่ยนทั้งลูกนี้เลย นะครับถ้าเป็นแหวนก็จะเปลี่ยนแค่เฉพาะแหวนครับผม ขนาดลูกสูบ สี่สิบห้าจุดสอง มิลขนาดลูกสูบของ ของเลื่อย หกพัน ของรุ่น หกพัน นะครับ สี่สิบห้าจุดสอง มิล จะเท่ากับลูกสูบของ ห้าสิบ ห้าสิบแปด หรือ ห้าพันแปด นะครับ ของรุ่น ห้าพันแปด ลูกสูบจะขนาดเท่ากัน แล้วจะต่างกันตรงที่ด้านไอ้ก้านสูบ มันจะยาวกว่า ยาวกว่ารุ่น ห้าแปด ยาวกว่ารุ่นนี้ นะครับ การสูบทำให้ รอบ ความแรงมันเร็วกว่า มันเลยจะแรงกว่ารุ่น ห้าแปด นะครับ เป็นรุ่น หกพัน ลานดึง มันเป็นลานดึงสตาร์ทเบานะครับ ลานดึงเบา แล้วก็ ที่ปรับว่าสำหรับมือใหม่ ที่ปรับน้ำมัน น้ำมันหล่อโซ่ ใช้ ปรับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีเขียนบอกไว้ว่า แม็ก ก็คือความให้ให้น้ำมันหล่อโซ่ออกเยอะ แล้วก็มินตรงนี้ให้น้ำมันหล่อโซ่ออกน้อยหน่อย ก็คือปรับตรงนี้ นี่ใช้ไขควงแบนนะครับ หมุนหมุนหาฝั่ง ถ้าฝั่งซ้ายก็เพิ่มน้ำมัน ฝั่งขวาก็ลดน้ำมันลงนะครับ หล่อโซ่ น้ำมันหล่อโซ่ใส่ตรงนี้นะครับ ถ้าสำหรับใครมือใหม่นะครับ น้ำมันหล่อโซ่ใส่ด้านหน้านะครับ ฝั่งท่อนะครับ ส่วนน้ำมันเชื้อเพลิงผสมออโตลูป เบนซินผสมออโตลูป เก้าหนึ่งเก้าห้า ผสมออโตลูปใส่ช่องนี้นะครับ ผสมอัตรา ยี่สิบห้าต่อหนึ่งนะครับ ใส่ช่องนี้ แล้วก็มาดูน้ำมันหล่อโซ่ ถ้าน้ำมันหล่อโซ่แนะนำเป็น น้ำมันอเนกประสงค์น้ำมันหล่อโซ่แบบนี้นะครับ น้ำมัน เลี้ยงโซ่เลื่อยยนต์นะครับ กระปุกหนึ่งก็ประมาณ สองร้อยกว่าบาท ถ้าใครอยากได้อันนี้ก็ผมขาย สองร้อยแปดสิบ พร้อมส่งนะครับ รวมส่งด้วย ถ้าซื้อพร้อมเลื่อยแล้วเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ครับ อ่า มาดูที่ อ๋อ เมื่อกี้ลืมบอกไปว่า ลูกสูบ สี่สิบห้าจุดสอง มิลขนาดนะครับ แต่ว่าไอ้แหวนลูกสูบจะมีสองแหวนนะครับ สำหรับรุ่นนี้ สองแหวน ใช้สเตอร์ ไอ้สเตอร์ตัวที่ผมว่าตรงนี้ สเตอร์ ไอ้ที่เป็นร่องโซ่เนี่ยครับ ใช้เบอร์ สามทับแปด นะครับ จะใช้ P หรือว่าใช้ สามทับแปด เอ่อ เฉยๆ ทั้งเล็กทั้งใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ แต่ที่มีให้ก็คือ สามทับแปด เล็กนะครับ ที่เขาแถมไป ก็จะมีอุปกรณ์ที่แถมมา อันนี้ ยี่สิบห้า เวลาเติม เติมครั้งแรกแนะนำ ยี่สิบต่อหนึ่งนะครับ ผสมครั้งแรก ยี่สิบต่อหนึ่ง ให้ดูตรงนี้ครับ มันจะมีเลข ยี่สิบ แล้วก็ โคลอนหนึ่งนะครับ ก็คือเติมถึงเลขสิบ ออโตลูปนะครับ เติมช่องนี้ ฝาเล็ก ช่องเล็กนี่ ให้มันเลข ให้ถึงเลขสิบครับ ออโตลูป เสร็จแล้วก็ช่องใหญ่นี้ ให้เติมเบนซิน ให้ถึงเลขสิบเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็คูเลคูเล แล้วก็ใส่เข้าไปในช่องเชื้อเพลิงได้เลย นี่ฝาเบรก ฝาเบรก อ่ะ บางคน อ่ะ บางคนไปแล้วแบบ มันใส่ ใส่ตรงนี้ไม่เข้านะครับ ใส่ตรงนี้ อ่า ตรงนี้มันรัดเข้ามา แล้วใส่เข้าไปในนี้ไม่ได้ ติดติดชามติดชามคลัตช์นะครับ ก็บางคนก็ไม่รู้ก็ไม่กล้าดึงตัวนี้ ก็ถ้าใครติดใส่ไม่ได้ตัวนี้มันรัดเข้ามานะครับ เราก็กดได้อย่างนี้เลยครับ กดเข้ามาได้เลยครับ ตัวนี้มันก็จะ ไม่มันก็จะเต็มวงของมันแล้วแล้วเราก็จะใส่เข้าไปในนี้ได้ อ่า อันนี้ใส่เข้าไปได้แล้ว นะครับ บางคนเขาแบบ ตัวตัวล็อกมันดีดไปข้างหน้า ตัวล็อกโซ่ ดีดไปข้างหน้าแบบนี้ เราก็ดึงกลับมาได้เลยครับ อืม แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลย ก็จะมีบาร์ บาร์หัวเฟือง แถม หนึ่งนะครับ มันก็จะมี อุปกรณ์ โซ่ เอ่อ อุปกรณ์ไอ้ บล็อกหัวเทียน ฟันปลา ไอ้ นี่เรียกอะไรไขควงแบน นะครับ แล้วก็หกเหลี่ยมสองเบอร์ หกเหลี่ยมให้สองเบอร์ นะ อันนี้หนึ่ง แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งนะครับ แล้วก็ตะไบหางหนู ที่เขาแถมให้นะครับ น็อตจับบาร์ก็อยู่ในถุงนี้นะครับ น็อตจับบาร์ ใช้ใช้ตูดบล็อกหัวเทียน ใช้ตรงนี้ขันน็อตจับบาร์นะครับ ต่อไปก็จะเป็น โซ่ โซ่เบอร์สามทับแปดนะครับสามทับแปด พี ก็คือสามทับแปดเส้นบางเส้นเล็กนะครับ ของแถม ตรงนี้ แล้วก็พิเศษสุดใคร ที่สั่งซื้อ เข้ามา สิบตัว อ่าเอาสิบตัวผมแถมโซ่ให้อีกหนึ่งเส้นครับเป็น โซ่แบบนี้นะครับเป็นสองเส้นนะครับ ในราคาเท่าเดิมนะครับราคา สามพันหนึ่งร้อย บาทสำหรับรุ่น หกพัน นะครับ รุ่น หกพัน ตัวนี้ครับมีสีดำและสีเขียวนะครับ สิบเครื่องสิบเครื่องแรกนี้นะครับผมแถมโซ่ให้นะครับเป็นสองเส้นนะครับ ส่วนรุ่นห้าแปด รุ่นห้าแปดก็จะเป็น เลื่อยขนาดลูกสูบ สี่สิบห้าจุดสอง เท่ากันแต่ว่าก้านชักมันจะสั้นกว่า ครับรอบของ หกพัน จะจัดกว่ารอบเร็วกว่า นอกนั้นมันเหมือนกัน ให้ให้อุปกรณ์ของแถมเหมือนกัน ความแรง ใกล้ๆกันแต่อันนู้นจะรอบจัดกว่าครับจะแรงกว่านิดนึง อันนี้ มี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 เหมือนกันหมดทุกอย่างมีเติมเบนซินตรงนี้ผสมออโตลูป ใส่น้ำมันหล่อโซ่นี่ครับโซ่บาร์ประกอบเสร็จนะครับใส่ฟันปลาไอเขี้ยวเสืออะไรเนี่ยครับ อันนี้เป็นตัวที่ผมทดลองมาแล้ว ทดลองตัดต้นยูคารอบที่แล้ว เดี๋ยวลองมาอ๋อเมื่อกี้ลองสตาร์ทดูแล้วเนาะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูใหม่ ถ้าสตาร์ท ถ้าหยุดไปนาน อันนี้หยุดไป เกือบเดือนแล้วมั้งสามอาทิตย์ได้ สองสามอาทิตย์ได้ ก็ ดึงโช้คดันสวิตช์ขึ้นนะครับ แล้วสตาร์ทจนกว่าจะสำลักน้ำมันจนกว่ามันจะมีเสียงเหมือนจะติดนะครับ แล้วพอมีเสียงเหมือนจะติดแล้ว เราก็ดันไอ้นี้เข้าหรือว่ากำ กำ กำเร่งก็ได้นะครับ ไอ้ตัวนี้มันไอ้ตัวโช้คก็จะเข้าไปนะครับ แล้วเราไอ้สวิตช์เนี่ยดันขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็สตาร์ทได้เลยครับ ตะกี้แต่เมื่อกี้ผมลองสตาร์ทไปแล้ว นี่อย่างนี้นะครับ อ่า นี่สำหรับรุ่นห้าแปดนะครับ ตัวนี้ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ รุ่นห้าแปด มีสีแดงกับสีดำ อ่า ตัวนี้มีสีแดงกับสีดำ รุ่น ห้าแปดศูนย์ศูนย์ สองพันเจ็ดร้อย บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เหมือนกัน สิบ ตัวแรกแถมโซ่ให้เหมือนกันนะครับ สองเส้น ตัวนี้ สามพันหนึ่งร้อย บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ มีโซ่ให้สองเส้นกับอุปกรณ์หนึ่งชุดนะครับ นี้ถ้าใครสนใจนะครับ ผมทิ้งเบอร์ไว้ข้างบนนะครับ โทรมาได้ โทรมาถามสอบถามก่อนก็ได้ครับผม โอเค ไออันนี้ด้วยสำหรับใครอยากได้ สองร้อย แปดสิบ บาท ส่งพร้อมส่ง ครับผม สองร้อยแปดสิบ บาท ถ้าถ้าใครซื้อพร้อมเรื่อย เดี๋ยวราคาพิเศษให้ครับผม โอเค วันนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ